สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของพายุฤดูร้อนนะครับเป็นวันแรกนะครับ ซึ่งในช่วงเช้ายังไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าช่วงบ่ายครับท่านผู้ชมเตรียมรับมือในส่วนของ อากาศที่ร้อนจัดในขณะเดียวกันก็จะมีในส่วนของ มวลอากาศเย็นเข้ามาปะทะอากาศร้อนนะครับทำให้เกิดพายุฤดูร้อนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับหลายพื้นที่ถ้าดูในส่วนของอุณหภูมิวันนี้หลายพื้นที่อุณหภูมิเริ่มลดลงนะครับเนื่องจากว่าจะเห็นว่ามวลอากาศเย็นเริ่มที่จะแผ่ลงมานะครับ ทำให้เกิดแนวปะทะนะครับระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนบนและก็อีสานด้านตะวันออก ส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ท่านผู้ชม ย้ำว่าหลักๆก็คือจะเป็นช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเนื่องจากอิทธิพลของ พายุฤดูร้อนนะครับในรอบนี้ ซึ่งล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ฝนฟ้าคะนองเป็นสีแดงกับสีเหลืองนะครับ รวมแล้วทั้งหมด หลายจังหวัดเลยเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับพื้นที่สีแดงประกอบไปด้วย1นะครับจังหวัดบึงกาฬ2จังหวัดนครพนม3จังหวัดสกลนคร4มุกดาหารนะครับ ทางด้านอีสานตอนบน4จังหวัดนะครับ บึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารนะครับ แล้วก็ตอนล่างนะครับประกอบไปด้วย1นะครับนครราชสีมา สระแก้วนะครับปราจีนบุรีนครนายกนะครับเพราะฉะนั้น8จังหวัดนะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงสีแดง เป็นอีสานตอนบน4แล้วก็อีสานตอนล่างโคราชแล้วก็ภาคตะวันออกอีก3นะครับ8จังหวัดนะครับ นอกจากนั้นยังมีจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ1กำแพงเพชร2อุตรดิตถ์3พิษณุโลก4พิจิตร5เพชรบูรณ์6เลย7หนองบัวลำพู8อุดรธานี9หนองคายนะครับ10อำนาจเจริญ11อุบลราชธานี12ศรีสะเกษนะครับ13ฉะเชิงเทรานะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมด13จังหวัดนะครับที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับรวมแล้ว14 13บวก8นะครับ ก็เป็นทั้งหมด21จังหวัดนะครับที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับซึ่งถ้าดูโมเดลวันนี้โมเดลมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ในส่วนของ การตกในมา น่าจะตามมานะครับตอนนี้กำลังก่อตัวนี้นะครับโซนนี้มีโอกาสเกิดลมกระโชกแรงและฝนฟ้าคะนองนะครับแถวรอยต่อระหว่าง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดขอนแก่นแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับโซนนี้หล่มสักเพชรบูรณ์ชุมแพภูเรือเลยนากลางนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ เตรียมรับนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ในโซนทางด้านตะวันออกนะครับ ถ้าดูจากสีตรงนี้นะครับก็จะสีเข้มนะครับ ในส่วนของโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ช่วงบ่ายนะครับก็เน้นทางด้านจังหวัดเลยนะครับภูเรือนะครับหล่มสัก ภูเรือเลยนะครับ แล้วก็ แถวหนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพู โซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองนครไทยหล่มสักภูเรือเลยน้ำโสมนายูงอุดรนากลางหนองบัวลำพูนะครับ ก็รอยต่อระหว่างหนองบัวลำพูกับ เลยนะครับแล้วก็แถว ชุมแพขอนแก่นหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ปากช่องโคราช รวมทั้งชลบุรีโซนนี้นะครับมีโอกาสนะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชม ฝนหลักๆก็คือจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็ถ้าดูในช่วงเย็นนะครับพอช่วงเย็นก็จะ นี่นะครับก็จะเห็นในส่วนของ โซนนี้นะภูเรือนะครับเลยเชียงคานน้ำโสม นายูงอุดรครับนากลางอุดรธานีหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ นครไทยพิษณุโลก ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่มีโอกาสที่จะ เป็นพายุฤดูร้อนนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง 18 นาฬิกานะครับทางด้านอีสานตอนบนนะครับท่าลี่เลยภูเรือเลยเชียงคานน้ำโสมนะครับ อุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับ โซนนี้เตรียมรับมือในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับพายุฤดูร้อนนะครับถ้าดูจาก ในส่วนของทิศทางนะครับก็จะเห็นเคลื่อนตัวมาทางด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็นี่นะครับยังกระจายตัวอยู่โซนอีสานตอนบนเพราะฉะนั้นวันนี้อีสานตอนบนเตรียมรับนะครับในส่วนของช่วงบ่ายถึงค่ำ หลักๆก็คือโมเดลจะเป็นเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับนี่นะพอช่วง4 ทุ่มนะครับแถว หนองบัวลำพูนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีแล้วก็หนองคายนะครับบึงกาฬ มีโอกาสที่จะเกิดพายุร้อนนะครับในช่วงหัวค่ำวันนี้ นี่คือโมเดลในช่วง4 ทุ่มนะครับ เป็นโมเดลอัปเดตล่าสุดในช่วงวันนี้นะครับโมเดล จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็นี้นะครับโซนนากลางน้ำโสมนากลางน้ำโสม อุดรธานีหนองบัวลำพู ชุมแพนะครับนี่นะครับ เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ พอ0 นาฬิกานะครับก็จะเป็นโซนนี้นะครับนากลาง อุดรธานีน้ำโสมนะครับ แถวนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้นะครับ ปะโค แถวอุดรนะครับวันนี้อุดรกับ หนองบัวลำพูนะครับมีลุ้นนะครับอุดรหนองบัวลำพูมีลุ้นฝนนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะใกล้เคียงสูงเนื่องจากว่าเป็นโมเดลในระยะสั้นนะครับท่านผู้ชม คืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับก็มีโอกาสเกิดฝนหลายที่โดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆนะครับ ตรงโซนนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับ ข้อมูลการพยากรณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือตอนบนอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอากาศร้อนตอนกลางวันนะครับ ตอนล่างอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับในส่วนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อากาศร้อนกับมีฝนฟ้าหลัวกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันพายุฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะครับ มีลมกระโชกแรงบางแห่งและลูกเห็บตกบางแห่งนะครับ เน้นจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่เน้นจังหวัดลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับในส่วนของภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับ ในส่วนของภาคตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกนะครับขออภัยไม่ใช่ภาคตะวันตกภาคตะวันออกนะครับฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งนะครับ เน้นจังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับ เน้นพังงากระบี่ตรังและสตูลนะครับพังงากระบี่ตรังและสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ เน้นสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับนี่คือในส่วนของ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็เป็นข้อมูลวันนี้นะครับภาพรวมในช่วงตอนกลางวันอากาศร้อนอบอ้าวนะครับในช่วง นี่นะครับในช่วงเที่ยงถึงบ่ายอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับ เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นมาปะทะ ถ้าดูอุณหภูมิในช่วงนี้ก็จะเห็นนะครับในส่วนของ ขอนแก่น 34 องศานะครับ ชุมแพ 33 ภูเรือ 30 เลย 33 นะครับน้ำโสม 32 สร้างคอม 33 สกลนคร 33 กุชินาราย 34 นะครับ ร้อยเอ็ด 34 บ้านไผ่ 34 นะครับพยัคฆภูมิพิสัย 34 องศาเซลเซียสนะครับ โคราช 35 องศาคอนบุรี 36 ปากช่อง 36 นะครับ ลพบุรี 36 นะครับ อุทัยธานี 35 องศาเซลเซียส ทองผาภูมิ 36 นะครับ กาญจนบุรี 36 สวนผึ้งนะครับ 35 ราชบุรี 36 องศาเซลเซียสนะครับ ก็เป็นกลุ่มอุณหภูมินะครับที่สูงในช่วงนี้นะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิสูงหลายพื้นที่พิษณุโลก 34 อุตรดิตถ์ 35 นะครับ อมก๋อย 31 แม่สอดจังหวัดตาก 35 นะครับ เลย 33 ขอนแก่น 34 นะครับ สระแก้ว 33 นะครับ หัวหิน 31 นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ